หญิงสาวทำโทรศัพท์หาย ซึ่งกลายเป็นซากศพที่น่าสมเพชวันนี้ นามีหลังจากเมาทำโทรศัพท์หายบนรถเมล์ชายแปลกหน้ารับโทรศัพท์อย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้นนามิโทรมา ฉันหวังว่าจุนยองจะคืนโทรศัพท์ให้เธอได้ จุนยองใช้บันทึกที่ดาวน์โหลดก่อนหน้านี้เพื่อคุยกับนามี สวัสดีฉันเป็นเจ้าของโทรศัพท์ สวัสดีคุณครู พวกเขายังนัดหมายเพื่อคืนโทรศัพท์ อย่าคิดว่าถ้าคุณไม่มีรหัสผ่าน คุณจะเปิดโทรศัพท์ไม่ได้ เรื่องเก่า หลังจากนั้นไม่นานจุนยองก็กระแทกโทรศัพท์ของเขาเข้ากับขอบโต๊ะ จากนั้นเขาก็ใช้เสียงผู้หญิงเรียกนามิ บอกไม่ระวังทำมือถือจอแตก แต่ฉันเอาโทรศัพท์ไปซ่อม และจ่ายค่าซ่อมโทรศัพท์ บุคคลนั้นส่งที่อยู่ซ่อมโทรศัพท์ของเอ็นเอมีมาให้ด้วย ขอให้เธอมารับเอง นามีมาที่อพาร์ตเมนต์ห่างไกลอย่างไร้เดียงสา เธอไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์ที่ชั้น สี่ นามีไปดูโทรศัพท์ของเธอ พนักงานจุนยองต้องการให้เอ็นเอมีป้อนรหัสผ่านโทรศัพท์ของเธอ นามีลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้ว จึงเขียนลงในบัตรลงคะแนน แต่เธอไม่รู้เรื่องนั้น จุนยองหลังจากถอดโทรศัพท์ออก ฉันติดตั้งซอฟต์แวร์แฮกบนไซต์นั้นทันที จากนั้นฉันจะเปลี่ยนหน้าจอใหม่ให้คุณ นามีรับโทรศัพท์เหมือนใหม่ และมีความสุข เธอไม่รู้ว่าฝันร้ายของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้น จากนั้นนามิก็ต้องฝากโทรศัพท์ไว้กับเธอ จากนั้นเธอจะได้รับการดูแลอย่างถาวรโดยจุน ยองไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเสียง พวกเขาทั้งหมดเข้าใจโดยเขา จุนยองไม่รู้จักนามี จะทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านชานมของพ่อ แต่รู้ที่ตั้งบริษัทของนามิด้วย แม้แต่บริษัทก็มีเพื่อนสนิทไม่กี่คน หรือความสัมพันธ์ระหว่างนามีกับเจ้านายเป็นอย่างไรเขารู้ดี เมื่อนามีถ่ายรูปกับเพื่อนร่วมงานที่บริษัท แล้วจุนยองไม่รู้ว่าปีศาจหรือเปล่า นั่งอยู่หน้าบ้านเช่าของนามี เขาใช้รหัสผ่านเพื่อเปิดประตูของเธออย่างง่ายดาย แล้วมองไปรอบๆบ้าน แม้แต่โทรศัพท์เครื่องเก่าของเอ็นเอมีในลิ้นชักก็ไม่พลาด เขาแกล้งทำเป็นลูกค้าของร้านชานมพ่อของนามี ซื้อตั๋วฟังเพลงที่นามีต้องการขาย แล้วเพิ่งเปิดเผย ตั๋วคอนเสิร์ตที่นามิชอบมากๆ เขาบอกว่าตั๋วนี้ได้รับจากคุณแต่เขาไม่ต้องการไป ฉันรู้ว่านามิชอบมันฉันเลยขายมันให้เธอ พ่อของนามีเห็น มีความบังเอิญมากเกินไปฉันรู้สึกว่าจุนยองไม่ปกติ ดังนั้นเมื่อฉันพาเอ็นเอ็มกลับบ้าน เขายังเตือนให้เธอสนใจเขา แต่นามีไม่สนใจสิ่งที่พ่อของเธอพูด เธอไม่รู้ว่าหลังจากรถของพ่อออกไปแล้ว ร่างที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นข้างหลังพวกเขา นามิหลังจากกลับมาบ้าน ดูเหมือนจะรู้สึกนอกหน้าต่าง ตามด้วยเสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ว่านามีจะเรียกว่าอะไร คนข้างนอกจะไม่ตอบ ตอนนี้รหัสผ่านประตูหลักถูกเปิด โทรศัพท์ยื่นออกมาเพื่อถ่ายรูปเธอ ในขณะเดียวกันบนภูเขาก่อนหน้านั้นก็พบศพผู้หญิง ค้นพบเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง แปดศพหญิงสาวถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เด็กสาวที่หายไปกลายเป็นร่างไร้หน้าบนภูเขา ไม่สงสัยฆาตกรโดยสิ้นเชิง เป็นลูกชายของตำรวจจีมาน เนื่องจากพบศพทั้งหมดอยู่ห่างจากต้นซากุระที่ลูกชายปลูกไว้เมื่อตอนเด็ก ซึ่งลูกชายหนีออกจากบ้านไปเจ็ด ปี จีมานตกใจมากตัดสินใจไปหาลูกชายแล้วพูดว่า แต่ภรรยาของเขาที่หย่าร้างมาหลายปีก็เล่าให้ฟังเช่นกัน ไม่เจอกันนานนะลูกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกชายของเขาทุกวินาทีทุกนาทีเฝ้าดูเด็กผู้หญิงด้วยวิธีที่แปรปรวนมาก เขากำลังครุ่นคิดถึงวิธีการฆ่านามิในครั้งนี้ ว่าอีกฝ่ายเป็นเพื่อนร่วมงานของจีมัน ค้นหาข้อมูลและที่อยู่ปัจจุบันของลูกชายของคุณด้วย หนึ่งคนไม่มีโทรศัพท์ไปซ่อม เมื่อจีมานมาที่บ้านเช่าของฉัน เมื่อใช้เทคนิคพิเศษในการเข้าบ้าน เขาไม่ได้สังเกตเห็นอวัยวะเล็กๆที่ติดอยู่บนประตู จีมานพบเรือของลูกชายอยู่ที่ประตู พิสูจน์เคผิดที่ ผลไม้สดบนโต๊ะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ ในขณะนี้จุนยองกลับมาที่บ้าน แต่หยุดอยู่หน้าประตู เพราะเขาพบว่าสำนักงานของเขาถูกใครบางคนแตะต้อง มีคนอยู่ในบ้าน จีมานพบโทรศัพท์หลายเครื่องในห้องของเขา รวมถึงขวดยาทาเล็บที่เข้ากับสีเล็บของตัวบนดอย นอกจากนี้ยังค้นพบภาพถ่ายของคนตาย และอุปกรณ์การก่อเหตุจำนวนมากในกระเป๋าเดินทาง ทั้งหมดนั้น พวกเขาทั้งหมดถูกจุนยองเห็นข้างนอก จีมานได้รับข้อความจากลูกชายของเขาแล้ว ข้อความพร้อมรูปถ่ายของเขาที่บ้าน จีมานเปิดม่านหน้าต่างทันที เมื่อจีมันรีบออกตามหา บนถนนที่ว่างเปล่าจากนั้นเขาก็ได้รับภาพที่ลูกชายส่งมา ภาพเป็นฉากชั้นบนห่างออกไปไม่ไกล แต่เมื่อจีมันไล่ขึ้นไปบนดาดฟ้า ฉันพบว่ามีโทรศัพท์เพียงหนึ่ง เครื่อง ในขณะนี้เองที่เขาได้รับข้อความจากลูกชายของเขา ในภาพคือห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อาชญากรรม เมื่อจีมันไล่ไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง จากนั้นหลักฐานทั้งหมดที่นี่ก็ถูกทำลายโดยจุนยอง จีมันโดนลูกชายเล่นงานเจ็บ ข้าม นามีกลัวแทบตาย เพราะเสียงเคาะประตูจากนั้นรหัสประตูก็ค่อยๆเปิดออก ปรากฏโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปนามิไม่หยุด แต่ไม่คาดคิดว่าวินาทีต่อมา ปรากฏตัวอีกครั้งเอ็นจูเพื่อนสนิทของนามี มันอันตรายถึงตายจริงๆ ตอนนี้พ่อของเอ็นเอ มีทันใดนั้นฉันก็ได้รับข้อความจากลูกสาวของฉัน ลูกสาวส่งมาให้หนึ่ง ลิงก์ขอให้พ่อของฉันติดตั้งซอฟต์แวร์ พ่อแจ้งเตือนเปิดและปิดอีกครั้ง ถามผู้หญิงว่านี่คืออะไร ลูกสาวของเขาขอให้เขาดาวน์โหลด และจะบอกเขาในวันพรุ่งนี้ คำขอนี้ทำให้บิดาไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อคุณดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เสร็จแล้ว จากนั้นโทรศัพท์ของคุณก็ถูกแฮ็ก ไม่นานก็ได้ข่าวว่าของมาถึงแล้ว เขาเปิดออกและเห็นว่ามีกล่องอยู่หน้าบ้าน กลางดึกจึงไปรับมาแต่ข้าไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถยกมันขึ้นมาได้ ในขณะนี้เองที่พ่อมีเงาอยู่ข้างหลังเขา จุนยองกำลังจะเป็นลม ในเวลาเดียวกัน ภูเขาที่พบศพ คราวนี้เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แปดศพหญิงถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม จีมานอยู่กลางคืนที่ฝนตก ตาโกรธมาก เช้านี้ จุนยองเริ่มแผนแล้ว นามีพบในตอนเช้าตรู่ เจ้านายโทรหาฉันหลายสิบสาย เธอเพิ่งดูเวลาก็สิบเอ็ดโมงแล้ว เธอรีบออกจากประตู ฉันไม่รู้วิธีแต่นาฬิกาปลุกที่เธอตั้งไว้ไม่ดัง แต่มันร้ายแรงกว่าที่คุณคิด เมื่อเธอเปิดโทรศัพท์บนรถแท็กซี่ ฉันเห็นเธอโพสต์ออนไลน์ ด้วยถ้อยคำที่ดูถูกบริษัทและเพื่อนร่วมงาน บอกว่าเพื่อนร่วมงานในบริษัทเป็นอีกาเป็นฝูง เจ้านายขี้งก เธอทำงานหลายอย่างแต่เงินเดือนเธอช่างแสนจะขัดสน อาหารของบริษัทน่าขยะแขยงขนาดสุนัขยังไม่ยอมกิน นามิรีบมาที่บริษัท เพื่อนร่วมงานของเธอทุกคนกำลังมองเธอด้วยสายตาขุ่นเคือง แม้แต่เจ้านายก็ยังมองเธออย่างเย็นชา นามิอธิบายว่าบัญชีของเธอถูกแฮ็กแต่ไม่มีใครเชื่อข้ออ้างนี้ เมื่อนามิบอกว่าเธอจะโทรหาตำรวจเพื่อตามหาตัวฆาตกร ถูกเจ้านายผลักลงกับพื้น แต่นี่เป็นกลอุบายของจุนยอง เพื่อแยกนามีออกจากความสัมพันธ์ นามียืนอยู่ใต้ตึกบริษัทอย่างสิ้นหวัง คุณไม่รู้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แต่แม้ว่าทุกคนจะทิ้งเธอไป อึนจูยังคงอยู่เคียงข้างเธอและไม่เคยจากไปไหน และพ่อก็อยู่เคียงข้างนามีเสมอ กำลังกลายเป็นตัวประกันในมือของจุนยอง ในเวลานี้จุนยองได้รับโทรศัพท์จากนามี คุณเชิญอาชญากรคือเขามาตรวจสอบว่าโทรศัพท์ของคุณถูกแฮ็กหรือไม่ แต่โทษนามีไม่ได้ เพราะเธอรู้จักช่างซ่อมโทรศัพท์เพียงคนเดียว จุนยอง จุนยองหลังจากดูโทรศัพท์ของเธอ จากนั้นลากนามิออกมาอย่างจริงจังแล้วกระซิบ มีคนติดตั้งซอฟต์แวร์แฮกในโทรศัพท์ของเธอ แต่ใครก็ตามที่ทำเช่นนี้จะต้องรู้รหัสผ่านของเธอ ซอฟต์แวร์นี้ไม่สามารถแฮกจากระยะไกล พิสูจน์ได้ว่าทำโดยคนรู้จักถัดจากเธอ จุนยองหมายถึงอะไร เพื่อนที่ดีที่สุดของคุณไม่น่าไว้วางใจ เมื่อนามิกลับมาที่ร้าน เธออารมณ์ไม่ดีและถามว่าอึนจูทำไหม อึนจูไม่คาดคิดเพียงไม่กี่คำจากคนแปลกหน้าที่นามิสงสัยในตัวคุณตั้งแต่เด็กก็คือเธอเพราะความไว้ใจที่พังทลายทั้งคู่จึงทะเลาะกัน อึนจูยอมรับด้วยความโกรธ ทุกอย่างทำโดยคุณ นามิสามารถส่งตัวเธอให้ตำรวจได้ อึนจูหักและออกจากร้านชานม ทำลายความสัมพันธ์ของคนสอง คน เป็นแผนขั้นที่สองของจุนยอง ละครเรื่องล่าสุดในปีนี้นำบรรยากาศแห่งความตึงเครียดและการกระตุ้นเข้ามา นามิเพิ่งทำโทรศัพท์หายและถูกพ่อของเธอลักพาตัวไป ถูกเพื่อนร่วมงานรังเกียจและเกลียดชัง มิตรภาพที่ดีถูกทำลาย เมื่อนามิกลับมาบ้านโดยนึกถึงเรื่องแย่ๆ มันเกิดขึ้นกับฉันมานานแค่ไหนแล้ว ไม่ใช่ว่าตั้งแต่คุณทำโทรศัพท์หาย และไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์ แต่เมื่อเธอกลับไปที่ที่เธอเปลี่ยนหน้าจอ ล้อมรอบด้วยตำรวจ จากตำรวจเธอเดาว่าเจ้าของร้านก่อนหน้านี้แกล้งทำเป็นเช็คโทรศัพท์ของเธอ และใส่ร้ายเพื่อนสนิทของเธอ เธอโกรธและตวาดเสียงดัง เธอบอกตำรวจว่าเขาแกล้งทำเป็นซ่อมโทรศัพท์ของเธอ ใช้โอกาสแฮ็กโทรศัพท์ของเธอ ทำให้ชีวิตของเธอยุ่งเหยิง เขาต้องการอะไรกันแน่ คุณแค่ต้องการแอบถ่ายวิดีโอที่มีเนื้อหาสกปรกหรือไม่ เดิมที่ตำรวจจะบอกว่าจุนยองเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่จีมันหยุด เขาต้องการใช้นามิเพื่อจับตัวจุนยอง แต่กลัวว่านามิจะรู้ความจริง และไม่กล้าร่วมมือกับพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่เอมีไร้เดียงสา และกระตือรือร้น ขอให้จุนยองออกไป จนกว่าจะถึงเวลานั้นให้ตำรวจซุ่มอยู่ใกล้ๆเพื่อจับจุนยอง นามิรีบถามจุนยองทันที เขาก็เห็นด้วยไม่ต้องสงสัย เลยลงไปชั้นล่างที่บ้านของเอ มีเมื่อจุนยองกำลังจะโทรออกเขาก็พบเข้าพ่อของจีมันที่อยู่ด้านหลังกำลังเดินมาหาฉัน เขาจึงวางสายและจากไป แต่จีมันเรียกเขากลับมา เขาชักปืนออกมาแล้วชี้ไปที่เขา จุนยองถูกตำรวจล้อมทั้งก่อนและหลัง เมื่อทุกคนคิดว่านี่คือจุดจบ แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น จีมานมองจุนยองกลับมา แต่นี่เป็นใบหน้าที่แปลก เขาจะไม่ใช่ลูกของคุณได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาคิดผิด ในขณะที่ไม่รู้จะทำอย่างไร จีมานคิดว่าพวกเขาคิดผิดเขาจึงปล่อยจุนยองไป พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาพลาดโอกาสที่จะจับตัวฆาตกร หลังจากที่จุนยองจากไป แผนการซุ่มโจมตีของตำรวจก็ล้มเหลวเช่นกัน นามีกลับบ้านและหยิบโทรศัพท์ของเธอในลิ้นชักออกมาเพื่อเปลี่ยนการ์ดหน่วยความจำ แต่เธอไม่รู้ว่าการ์ดหน่วยความจำนี้ก็ถูกจุนยองจัดการเช่นกัน หลบแดดกันจริงๆ หลังจากทราบเรื่องนี้ นามิไม่สามารถอยู่บ้านเช่าได้อีกต่อไป นั่นเป็นเหตุผลที่จีมันพานามิกลับไปที่วิลล่าในชนบท จีมันให้นำบัตรแก่นามิ โทรหาเธอหลังจากยืนยันความปลอดภัยส่งข้อความ ฉันไม่รู้ว่านามิเขียนอะไรบนนามบัตร บอกว่าถ้าเธอไม่ส่งข้อความมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ หลังจากที่นามิเข้าไปในบ้านจีมานก็จากไปเช่นกัน วิลล่าหลังใหญ่มีไฟสว่างแต่ไม่มีไฟ ปรากฏว่าพ่อของเธอนอนเร็ว ดังนั้นนามีก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปลุกเขา เมื่อนามีนอนอยู่บนเตียงกำลังจะส่งข้อความขอโทษถึงอึนจู ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจุนยองจะส่งข้อความมา ปรากฏว่าเธอเปลี่ยนโทรศัพท์ เขาเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ ถึงกับส่งเบอร์ใหม่ให้เธอเลย นามีตั้งใจจะโทรไปดูเขาอย่างไร้เดียงสา ฉันไม่ได้คาดหวังว่าระฆังจะดังขึ้นบนเพดาน นามีเผยแววตาที่ไม่เชื่อ เธอกลัวและรีบวิ่งไปที่ห้องพ่อของเธอ ฉันจะไปปลุกพ่อเพราะมีคนแปลกหน้าที่บ้าน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเตียงของพ่อจะว่างเปล่า เมื่อเห็นเช่นนั้นนามิก็เหงื่อแตกพลั่ก เธอรีบวิ่งออกไปปิดประตูทันที เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อโทรแจ้งตำรวจ แต่เกิดเหตุสยดสยองขึ้น เธอเพิ่งกดหมายเลข จากนั้นแต่ละหมายเลขจะถูกลบทันทีหลังจากนั้น จากนั้นกล้องก็ถ่ายภาพเธอไปเรื่อยๆ ทำให้นามิตกใจและขว้างโทรศัพท์ลงพื้น นามิหยิบไม้เท้าออกไปหาพ่อ แต่ฉันเห็นจุนยองยิ้ม ปรากฏตัวบนโซฟา อีกด้านหนึ่งตำรวจระหว่างทางกลับบ้านได้รับโทรศัพท์จากสำนักงาน โทรศัพท์มาพร้อมกับข่าวร้ายว่าหนึ่งปีที่แล้วที่โรงน้ำพบศพที่ไม่มีใครอ้าง ร่างกายนั้นเหมือนกับ ดี เอ็น เอ ของจีมันถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าลูกชายของจีมันตายแล้ว ดังนั้นนักฆ่าจุนยองคนนี้ โดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่ลูกชายของจี แมน หลังจากที่เขาฆ่าเขา จากนั้นเขาก็ใช้ตัวตนของเขาในการก่ออาชญากรรม ตอนนี้เขาใช้ชีวิตพ่อของเอ็นเอมีเพื่อคุกคามเธอ ขอให้เอ็นเอมีส่งข้อความ แจ้งเหตุปลอดภัยกับตำรวจอีกสอง นาย จากนั้นนามีก็โยนนามบัตรทิ้งไป เธอถามคำถามที่ฉันสงสัยมาตลอด จุนยองมาหาเธอทำไม ทำไมคุณทำเช่นนี้กับเธอ แต่เหตุผลของจุนยองก็คือ เพราะเขารับโทรศัพท์ของเธอ แค่นั้น เหตุผลสำหรับคนนิสัยเสียนี้สมเหตุสมผลมาก เมื่อจุนยองยั่วเธอ นามิขโมยมันจากด้านหลัง มีดกำลังจะโจมตีจุนยอง ในขณะนั้นเองจุนยองก็เดินเข้ามาหาเธอและขอให้เธอเลือก จะฆ่าเขาหรือกำจัดตัวเอง อย่าคิดแม้แต่จะช่วยพ่อไม่อย่างนั้น คุณก็ตายเหมือนกัน ผลก็คือนามิเลือกที่จะช่วยพ่อของเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่เลือกอะไรเลย หลังจากที่จุนยองเข้าห้องน้ำไป เธอถือแท่งเหล็กพร้อมที่จะโจมตี แต่เธอเห็นในห้องน้ำโดยไม่คาดคิดจุนยองถือมีดจ่อคอพ่อ เขาขู่นามิให้วางอาวุธของเธอ แล้วใช้เทปพันขาผมไว้ เขามัดมือเธอไว้ นามิคิดอย่างนั้นอย่างไร้เดียงสา แล้วจุนยองก็จะปล่อยพ่อไป แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ลูกนอกสมรส ฉันจะฆ่าคุณ ฉันจะฆ่าแกไอ้สารเลว ไม่ว่าเอ็นเอมีจะอ้อนวอนเท่าไหร่มันก็ไม่เปลี่ยนตอนจบที่พวกเขากำลังจะถูกคนชั่วฆ่า เมื่อจุนยองคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แล้วเขาก็พบมันอยู่ใต้โซฟา นามบัตรของจีมานถูกนามีทิ้ง เขาหยิบมันขึ้นมา ด้านบนเขียนเฉพาะการโทรเท่านั้น ไม่ใช่การส่งข้อความ กลายเป็นว่านี่คือห่วงชูชีพที่นามีทิ้งไว้ จุนยองหันมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ขณะนี้ตำรวจได้แอบเข้าไปข้างในแล้ว แต่ไม่ว่าตำรวจจะระมัดระวังแค่ไหน คุณจะเอาชนะแผนการของจุนยองได้อย่างไร เมื่อเขากำลังจะเสร็จจากตำรวจ ปากกระบอกปืนจ่อไปที่ศีรษะของเขา ตอนนี้เขากำลังพยายามแสร้งทำเป็นว่าเขาเป็นลูกชายของจี แมน แต่จีมันตีเขาด้วยไม้ ในเวลานี้ตำรวจเข้าไปในห้องน้ำเพื่อช่วยชีวิตพ่อและลูกชายของนามิ จีมันรู้ว่าจุนยองแซงทำเป็นน่าสงสาร เป็นนักฆ่าที่ฆ่าลูกชายของเขา จากนั้นเขาก็เกือบจะเป็นบ้า จีมันต้องการฆ่าเขาโดยตรง แต่เขาเป็นตำรวจจึงทำอย่างนั้นไม่ได้ โดยมีนามีนอนอยู่บนพื้น ฉันเห็นผู้เป็นพ่ออยู่ฝ่ายเดียว ด้วยปฏิกิริยาเล็กน้อย อีกด้านหนึ่งคือนักฆ่าที่ยิ้มอย่างยั่วยวน เธอหยิบปืนบนพื้น ค่อยๆเดินไปด้านหน้าของจุนยอง ในสายตาที่ไม่เชื่อของเขา เสียงปืนดังสนั่นลั่นพื้นที่ทั้งหมด โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง จีมานขอให้นามีวางปืนลง แต่ตอนนี้พ่อของเอ็นเอมิก็ตื่นขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เช่นกัน พ่อลูกกลับมาพบกันอีกครั้ง หนังแสดงให้เราเห็น ความสำคัญของโทรศัพท์มือถือในชีวิต และความปลอดภัยที่สำคัญของโทรศัพท์ของคุณ โปรดดูแลโทรศัพท์ของคุณให้ดีและอย่าทำหาย